วิเอล่า ชัวร์เลยกองหลังเบอร์ 5
เออว่ะ โอ้โหกองหลังว่ะไอ้เหี้ย ประกบตัว124อย่างนี้ ล้าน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 เวล่า
ดูหน้ามันเต๋
เวล่า เวล่าเอ้ยเอ้ยฟริดาน
วิฟอร์ดินาน
หมื่นนึงอ่ะก็ ไปนอนเลยไอ้เหี้ยหัวเรือตื่นแล้วไอ้สัตว์ อดดูแล้วไอ้เหี้ย
24แท้เมสซี่มาว่ะภาพมาภาพกูเห็นเมสซี่มานะ
24 แท้เมสซี่มาคือ24
แล้ว
อะไรนะ
TY นะ
ได้แล้ว
โอเค thank you
Sound muted.
เฮ้ยเอ็กโอนเข้าไปเลยของกูอะที่เหลือเดี๋ยวกูเติมเพิ่ม
Sound resumed.
โอเค
Sound muted.
เอาตันเลยน้องวันนี้พี่เอาตันเลยน้องมา งอมอย่างงอมเลย
24แท้มา
แล้วมึงจะเข้าตี้ไอ้ไปหนึ่งมึงเอาของมาส่งเวยก่อน
อ้าวเหี้ยกดผิด
ขอของมาใส่ก่อนของนิเทศโอเค แบบอะไรไม่รู้ครับ
Discord ไหมเนี่ยเต๋
Discord สิพี่รออะไรอ่ะพี่ชาย เดี๋ยวคนนี้คิดว่าพี่ยังไงยังไงต่ำๆก็ต้องโรนัลโดวันเนี้ย
10,000เดียวเองนะ
10,000เดียวพอ มันพอแล้ว ไม่ต้องเอาหรูหรามาเห่าหรอกพี่เอ้ย เอามาดิสเลยกูอะเอาดิสรอเลย เอาพี่อยู่อันนี้อยู่แล้วนี่ซ้อมเอาส่งอ่ะพี่ stream ได้เลยนะ
ก็เตรียมอยู่อ่ะไม่ใช่อยู่ไอ้นี่ดิสแล้วดิสปอนแล้ว
อ๋อดิสก่อนนะ เดี๋ยว ธนูเวล100 บวก 8เอาไหม กูยังเวล100มั้งเนี่ยกูเวล100มั้งเนี่ยยังไม่เวล100เลย เอาแล้วทำไมกูออกอ่ะ อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย น้องทำไมพี่หลุด ไม่ได้เป็นมันออกเหรอ ทำไมปี้กูคนอะไรเยอะไปหมดเลยเนี่ยอ๋อไม่เหมือน โรนลโดอาร์ไนเหรออ๋อเปล่าครับเพชรเขาก็เปิดได้โรนลโด24 TY 126 stat 126ใส่เสื้อเอานัสเซอร์ เอามือทัดที่หู นั่นแหละตัวพี่จะเปิดได้อันนี้กูบอกจริงๆนะกูไม่ตลกนะวันนี้กูคิดไว้แล้วยังไงก็ได้ตัวดี จริงๆจริงๆอันนี้พี่พูดเลย10,000
เปลี่ยนโลกไหม
เสี่ยวทั้งซอย10,000เสี่ยวทั้งซอยพี่ ไม่พูดจริงน้องไม่ได้อวยนะแต่คุณลางสังหรณ์มันมาพี่ก็รู้ใช่ไหมว่าน้องสังหรณ์น้องขนาดของจริงขนาดไหนอ่ะ น้องแค่บอกว่าพี่จะตีติดพี่ก็ตีติดน้องบอกพี่จะเปิดได้ดีพี่ก็จะเปิดได้ดีแล้ววันนี้แหละมันมาถึงแล้วพี่
ขาดอีก20 20
โอ้ยกูจะตายช่วยด้วย Help somebody help
ให้ผม search นี่ดีกว่า ผมจะเอา
อาจารย์ผมจะตายอาจารย์ ผมครับ
ไอ้นี่ ตั๋วรับเงิน ขาดอีก11 11 11
มาผมช่วยอาจารย์ ผมเอาไอ้เหี้ยนี่ให้
กล่องเงินแล้วกัน
โอ้ยกูตก เนี่ยนี่ ต้องการธนูทอง เอ้ากูยังไม่ได้เปิดไม่ได้อะไรเลยอ่ะคืออะไรอ่ะ เปิดของไม่ได้ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ได้เกาะเอ้ยเอ้ยโห ไอ้เย้ยโห ขายก่อนพี่กระเป๋าเต็ม กดอะไรอ่ะ เพชรเอายัง
ยัง
เพชรได้เติมอันนี้หรือเปล่าไอ้ที่มันให้แสนล้านฟรีๆอ่ะแค่เติมอ่ะแค่ login อ่ะ
เติมหมดอะ
หรอ ไม่ขายไม่ได้วะเนี่ย
อันนี้ไปก่อนเลยบวก5โง่โง่ บวก5โง่โง่ เราคัดกากไปแล้วเห็นปะได้ปีก เราคัดกากไปแล้ว ถ้า TY มามันจะมาตัวนี้ TY มันจะมาตัวนี้เราคัดกากออกไปแล้ว
ไปน้องชอนตี้มา ไอ้โอ้ให้อยู่ไปไหนวะตะกี้มันได้เสื้อ80แบบพี่ขอได้ปะพี่เอามาใส่ ไม่รู้เขาแมปอะไรไม่รู้ต้องถามพีเอส เปิดดัง
จะเปิดละ มา เอานี้ก่อนเลย
มา
มาที่อุดมา
มาที่อุดไป
จะได้ไม่ต้องเสียตังค์
RTN
สปอตไลท์
ไอ้เหี้ยสปอตไลท์พ่ออังกฤษแล้วตอดมา ไม่เอาอันนี้ไม่เอาเขือไม่เอาไม่ชอบ
มา24มา24แท้เนี่ย
ไปมึงเอาเข้าตี้หมดเลยแล้วไปครับ
อะไรวะเนี่ย โอ้โหเฮีย ดีนะไม่มาไอ้สัตว์
ใครเนี่ยโอไวลานในเฮีย ไม่เอาไม่เอาเราไม่ใช้เราไม่ใช้เดี๋ยวใช้ใบนี้ อุ้ย RTN พ่อ
จะเฮ้ยทำไมเนี่ยตกใจสัตว์
ก็มัน RTN ไงก็พี่อยากได้พอดีไง คัดใบไก่ก่อนไหม
เนี่ย HG
HG โอ้โห ควย ยังควย
ไม่มีเลย ไม่มีเลย
ไม่ไฟเลยไอ้สัตว์
ไม่มีเลย
ใจเย็นใจเย็นพี่เย็นเย็นเบรกมันสักนิดนึง เอ้ย LN
LN
สวย
มานี่นี่
อิตาลี CB
มานี่นี่มานี่นี่มานี่นี่
มาตินี่เนต้า
มานี่นี่
เนต้า
<laughs> บวก7
บวก7มาให้ชอกช้ำและยำใจอีก
ไอ้ยังหมดแล้วนะจะหมดแล้วเนี่ย ปิดจอดีกว่าปิดจอดีกว่าลุ้นหน่อย
จอปิดจอปิดจอปิดจอพี่ปิดจอพี่
เชี่ย10,000ไอสัตว์ เงินไปแดกข้าวดีกว่าไอ้เหี้ย
เออ บุฟเฟ่คอปเปอร์ อิ่มอิ่ม ทั้งครอบครัว
เห็นขอบนิดนึง
อ้าวจะปล่อยให้เห็นขอบเหรอ
HG เอาปิดขอบก่อนเลยแล้วรอบต่อไปมัน
อันนี้กั๊กสุดท้ายแล้วเหรอพี่ชาย101เนาะ101
ไม่
บวก 8นะโอเค
ใช่ ไม่เห็นขอบแล้วอันนี้
เอาหน่อยโว้ย
แบ็คแฮมมา
เลดมาหน่อย
อุ้ยรองเท้า
อุ้ยรองเท้าฟ้าไอ้เหี้ย เฮ้ย ปกติไม่มีนะ
โอ้โห
อุ้ย118เฮ้ยเลี้ยงบอลไอ้กองหลังพี่กองไอ้ขับ คุยก็ให้กำลังใจกันอยู่สองคนไหนเหี้ย กูว่าปลอบใจอยู่สองคนอันนี้มิดไม่มีใครรู้อ่ะมึงทายถูกกูให้ตีถีบหน้าเลยสัตว์โอ้แต่มันก็เดาได้แหละไอ้เหี้ยมึงอย่าเดาดิ ว้า
24พี่เขาบอก24พ่อมึงอะตอแหล
ทำไมอ่ะ
24จริงเหรอ
วันนี้แม่นึ่ง
ไม่ใช่24เดี๋ยวรองเท้าแบบถุงเท้าแบบ เนี้ย
LN LN LN
LN ว่ะ
กินด้วยบ้านเหรอ
แต่แป๊บนึง stream อยู่
ขาโคตร วิเอล่า ชัวร์เลยกองหลังเบอร์ 5
เออว่ะ โอ้โหกองหลังว่ะไอ้เหี้ย ประกบตัว124อย่างนี้ ล้าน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 เวล่า
ดูหน้ามันได้เต๋
เวล่า เวล่าเอ้ยเอ้ยฟริดาน
อุ้ยฟอร์ดินาน
10,000อ่ะก็สมด้วย ได้มา2,000อ่ะ ตัวไม่ได้ขาย10,000แล้วตัวมัน2,000อ่ะ
อ่ะกูตั้งต่ำแล้วไอ้เหี้ย
ไปทำฟูลแมนยูครับเอาเลยดึงเลย
คุยอะไรวะเนี่ย
โร ไม่โรเฟอร์ดินานเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทโรนัลโดกำลัง
<laughs> ก็อะไรเหี้ย
มันเอาเป็นเพื่อนสนิทจริงเนี่ยมันจะให้สัมภาษณ์เนี่ยมันบอกจะพามา
พาไปไหน
พาโรนัลโดมา
อ๋อ
เรียกมาหาพี่เรียกมาเข้าไอดีพี่
ห่วย
โรนัลโดมันเคยชวนเฟอร์ดินานไปกินข้าวบ้านมันบ่อยๆนะโรนัลโดมันก็เหงามันเหมือนกัน